ดีนำบัดนี้
เอาเลยนะ
มาเด้อ มากินตำบักหุ่ง
มาแทนไผนี่ มาแทนไผนี่
มาแทนยายนวลจ้ะ
รู้สึกยังไงว่ายอดวิวแพ้ยาตั้งเกือบ 300 อะ แพ้ยานาง
สิมากินตำบักหุ่ง
มากินแทนวะฮะ
ตำซั่ว ตำขนมเส้น แซ่บๆ เลยจ้า
ตอนนี้หนูมีราคา 120 แต่จริงๆ มันมี 80 40 บาท แล้วก็ 250 มีหลายราคาเนาะ พ่อแม่เฮาอยากจะซื้อให้กัน อยากจะซื้อฝากคนที่เรารัก ซื้อไปเป็นของขวัญ
เป็นไงนะหลอด
แซ่บ
ที่อย่างนี้เด้อ นี่ค่ะ น้ำมันนวดกฤษณาของดอกโบกคู่
คือบ่กินละเอ็ก
ของการเมือง
น้องกะทายให้ดีเด้
นี่ยังแน่ล่ะ ก็จะเป็น
เป็ก
เรื่องของการที่จะพูดถึงว่า
สายติ่งดิ่ง จีนวะ หรือหยัง เกาหลีวะ
นามสกุลหยัง
สองสาว <laughs> บ่แม่น
อาจจะได้มา
เอาเอิ้น FC แน่ เอิ้น FC แน่
มาเด้อจ้า มากินข้าว เอ้ย กินตำบักหุ่งจ้า ปิ้งปลา
อันผู้ใดมักก็ไปเอา
ปิ้งปลา อีหยังก็
ตกลง
ปิ้งปลา
<laughs> ปลายัง ปลายัง
ไม่อย่างไร
มันมีไข่นำเด้อจ้า
ไปเนาะ เขาจะสนับสนุนฐานะ
กินแต่ตำบักหุ่ง ปิ้งมาบางนึง
เขากำลังพูดโลเลกันอยู่ในตอนนี้ยังไม่ชัดเจนหรอกเนาะ
อันนี้หน่อย
แค่
เดือดๆ
นิดหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องราวของ
ฝากนะ
เจ้าของร้านน้ำตาลนอง เพิ่งกลับมาเปิด
ฝากช่องของหลานด้วยจ้ะ เอ็กซ์ อุดรปากแปร
ฝากนะ ฝากกดไลค์ยังนะ
กดไลค์ กดซับสไครบ์
ใส่ซอกขวา
นะจ้า
ช่วงเย็นที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาได้ตั้ม
เอา
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
ที่จังหวัดบุรีรัมย์
เออ
บางแห่งก็มีลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาอย่างหนัก